สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรถ เอส ยู วี มานำเสนอ หนึ่ง คันนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้รถยุโรป ออปชั่นจัดเต็ม แต่ราคาเบาๆ เจ๊ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ MG ZS หนึ่งจุดห้า X Sunroof ปี สองพันสิบแปด นั่นเองค่ะ ค่ะมาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ การดีไซน์เขาก็จะมีความแข็งแรงบึกบึนนะคะ แล้วก็ในส่วนไฟด้านหน้าของเขาค่ะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบ สาม มิตินะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างค่ะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด มาพร้อมกับแม็กห้าก้านหน้าเงาสี two-tone เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ ถัดกันมาค่ะ ตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ขอบประตูนะคะ เป็นโครเมียมสีเงินค่ะ ตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ด้านบนนะคะ มีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ และตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง เอส ยู วี ที่นั่งได้ถึง ห้า ที่นั่งกันเลยค่ะในส่วนของทั้งคันนะคะ ถือว่าริ้วรอยคันนี้คือน้อยมากๆ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำจากที่ไหนแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังนะคะ รูปทรงการดีไซน์เขาก็จะมาแบบทันสมัยเลย ด้านบนนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ด้านบนสปอยเลอร์เลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สาม จุดค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ ภายในท้ายรถนะคะ ถ้าเป็นทรง เอส ยู วี ในเรื่องความกว้างก็คือกว้างมากๆค่ะ สามารถวางสัมภาระหรือกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลย หรือถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เบาะแถวที่สองก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ภายในด้านหน้าถือว่ากว้างแล้วก็โล่งมากค่ะ ในส่วนการดีไซน์ก็จะมาด้วยสี two-tone ค่ะ สีดำสลับกับสีน้ำตาลนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตมีปีกโอบกระชับกระชับมาให้นะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ามาด้วยวัสดุ soft touch ค่ะ สีดำสลับกับสีน้ำตาลเช่นกันค่ะ เพิ่มความโดดเด่นด้วยครีมสีเงิน และคอนโซลกลางนะคะ ก็มีหน้าจอมาให้ค่ะ แล้วในส่วนของถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับแรงลมปุ่มปรับปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่งเป็นแบบท้ายตัดนะคะ ตามสไตล์รถสปอร์ตเลย แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นะคะ และที่พิเศษของ MG ZS คันนี้เลยนะคะ เขามีระบบปฏิบัติการ iSmart อัจฉริยะมาให้ด้วยนั่นก็คือคำสั่งเสียงภาษาไทยที่มีมาให้นั่นเองค่ะ จะเปิดสั่งการให้เปิดซันรูฟหรือว่าเปิดแอร์เปิดและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็ซันรูฟนะคะเขาก็จะมีมาให้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าครบทุกฟังก์ชันของรถยุโรปจริงๆเลยค่ะ บอกเลยว่าด้านหน้านะคะ ให้ความสะดวกสบายมากๆ ด้านหลังจะสวยงามและน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆนะคะ และยังรู้สึกโล่งโปร่งสบาย เพราะว่าด้วยด้านบนเขามีซันรูฟขนาดใหญ่เลยค่ะ และเบาะของเขานะคะ ก็ยังนั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งด้วยค่ะ มาด้วยสี two-tone สีดำสลับกับสีน้ำตาลนะคะ มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย การดีไซน์รอบคันของเขานะคะ ก็มาด้วยสี two-tone เช่นกัน อย่างแผงประตูด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะมาด้วยวัสดุ soft touch สีน้ำตาลนะคะ เพิ่มความโดดเด่นด้วย trim สีเงินตรงมือจับตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลย และคันนี้นะคะ พิเศษมากๆ เลขไมล์คือน้อย เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ และยังมาในราคาเบาๆเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถและทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD ค่ะสำหรับวันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย